สวัสดีครับสผลิตภัณฑ์มันดีวันนี้ก่อนกลับบ้านนะครับอย่าให้สินค้าลราจะทันเหลือนะจ้ามาให้หมดเลยเป็นรางัลใจ้บพิธี Yeah. you are don't

Oh, God. Wow. 让雨泪，其难难相寸。